บริษัท โคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด ทำความดีเพื่อคืนกำไรสู่สังคม โดยทุ่มเงินกว่า 1 ล้านบาทติดตั้งไฟส่องสว่าง ถนนองค์การสะพานปลา ระยะทาง 1 กิโลเมตร เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและการก่ออาชญากรรมเฮียเอี๋ยวสุดใจ จิรยาภากร ประธานบริหารบริษัท โคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด และประธานกกตร.สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ ทำความดีเพื่อคืนกำไรสู่สังคม โดยทุ่มเงินกว่า 1 ล้านบาทติดตั้งไฟส่องสว่าง ถนนองค์การสะพานปลา ซอยเทศบาลบางปู 19 ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ ระยะทาง 1 กิโลเมตร เพื่อสะดวกในการขับขี่ยวดยานพาหนะบนท้องถนน ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและการก่ออาชญากรรม โดยค่าไฟฟ้าทางบริษัท โคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด รับผิดชอบเป็นการออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด สำหรับไฟ LED เป็นเทคโนโลยีของการส่องสว่างแบบใหม่ที่ทนทานให้ความสว่างสูง กินไฟน้อย เกิดความร้อนต่ำ ซึ่งระดับความสว่างก็ต่างกันตามชิป LED ที่อยู่ภายในโคมไฟประเภทต่างๆ เช่น โคมไฟถนน LED ฟิลิปสปอตไลท์ LED โคมดาวลายสี่เหลี่ยม โดยสามารถดูค่าความสว่างหรือปริมาณแสงลูเมนที่จะบ่งบอกความสว่าง เช่นโคมไฟถนน LED 50 วัตต์ให้แสงสว่าง 400 ลูเมน เมื่อเทียบกับแบบเก่าที่จะกินไฟมากกว่า ด้านเฮียเอี๊ยวสุดใจ จิรยาภากร ประธานบริหารบริษัท โคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัดได้กล่าวว่า ถนนเส้นทางเข้าซอยองค์การสะพานปลาที่จะมายังบริษัท โคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด ระยะทาง 1 กิโลเมตร ความสว่างของแสงไฟไม่เพียงพอ จะทำให้เกิดการโจรกรรมบ่อยครั้ง ซึ่งตนในฐานะประธานกกตร.สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ ก็มีบริษัทต่างๆมาแจ้ง ตนจึงได้ดำเนินการติดตั้งไฟส่องสว่างให้ในระยะทาง 1 กิโลเมตรด้วยงบประมาณของตัวเองประมาณ 1 ล้านบาท โดยค่าไฟฟ้าทางบริษัท โคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด รับผิดชอบในการออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เพื่อเป็นการคืนกำไรสู่สังคม
<laughs> โดล่า
ยิ่งกลับบ้านไม่ต้องเปิดไฟแล้ว
มองชัดเจนเลย
โครงการต่อไปของบริษัทที่ดำเนินมาแล้วก็คือเส้นทางที่จะเข้ามาทางบริษัทระยะทาง 1 กิโล ความสว่างของแสงไฟไม่เพียงพอก็เกิดการจรกรรมบ่อยครั้งและตัวกับผมเองเป็นประธานกตล.ก็มีบริษัทต่างๆมาแจ้งทาง บริษัทโคมอส ผมจึงได้ดำเนินการติดไฟให้สว่างในระยะทาง 1 กิโลเศษนี้โดยลงทุนไปประมาณล้านเศษครับ โดยที่ทางบริษัทจ่ายค่าไฟเองใช้ไฟของทางบริษัทโคมอสและก็ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยทางบริษัทโคมอส
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน